ของ
นี่คือบิสกิตอัดแท่งพลังงานสูงรุ่น เก้าร้อยของจีน
สีเขียวของ
หรือที่รู้จักกันในภาษาจีนว่า
จีนนะก็จะเป็น ลักษณะแท่ง
เจียวป้าย
นะครับแต่แท่งใหญ่กว่า
ยาซัวการเลี้ยง โดยทั่วไปแล้วบิสกิตชนิดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเสบียงอาหาร
ลักษณะแบบนี้นะครับ
จากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน
ในนี่
ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสนามรบ
แกะออกมาแล้วนะ
และในสถานการณ์ฉุกเฉินเจียวป้ายยาสัวก้านเหลียง
เป็นลักษณะของธัญพืช
เป็นบิสกิตอัดแท่งพลังงานสูง ใช้เป็นอาหารฉุกเฉินสำหรับทดแทนมื้ออาหาร
แบบนี้
มันจะให้พลังงานสูงอิ่มนานและพกพาสะดวก มันเหมาะสำหรับภารกิจกลางแจ้ง
ก็
เช่น เดินป่า ตั้งแคมป์ หรือในสถานการณ์ภัยพิบัติ
แทนอาหารได้
คุณสมบัติของมันมีเนื้อสัมผัสแน่นไม่ดูดซับความชื้นมีคุณค่าทางโภชนาการสูงช่วยลดความเหนื่อยล้า
น้อยเนี่ย หนึ่งเนี่ย เข้าไปแล้วนะครับ ก็ดื่มน้ำตาม
และฟื้นฟูกำลังกายได้อย่างรวดเร็ว
สามารถแทนอาหารได้หนึ่งมื้อเลย
มันถูกบรรจุในซองฟิล์มกันชื้นด้านใน และถุงฟอยล์สูญญากาศเพื่อป้องกันออกซิเจนและแสง
ธาตุโภชนาการแล้วก็ให้พลังงาน จริงแล้วมันก็คือ
ภายนอกของมันเป็นถังเหล็กสีเขียวแบบทหารขนาดสี่กิโลกรัม
เป็นอาหารที่ให้พลังงาน สูงสำหรับกองทัพอยู่แล้ว
ภายในมียี่สิบห่อ ห่อละ สองร้อยกรัม
ว่า
บิสกิตชุดนี้ถูกค้นพบภายหลังการเข้าตรวจค้นพื้นที่ฐานที่มั่นเดิม
นี้ก็จะอยู่ในกองทัพของจีนนะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็นกองทัพของเวียดนาม
ซึ่งทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตในสังคมว่า
กัมพูชาเขาก็
เสบียงภาคสนามในพื้นที่ดังกล่าวอาจมีแหล่งที่มาจากหลายประเทศ
ซื้อมาเพื่อแจกจ่าย ให้กับกำลังพลของเขา ลักษณะที่ว่าบางครั้งการกำลัง
อย่างไรก็ตาม การค้นพบเพียงสิ่งหนึ่งของสิ่งนี้
อยู่น้ำตกทาน
ยังไม่สามารถใช้เป็นข้อสรุปได้โดยตรง
ในทางการนะครับ ก็สามารถ
แต่เป็นเพียงหนึ่งในข้อมูล
อาหารพวกนี้นะครับให้พลังงานที่
ที่สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของการดำรงชีพ
ก็
ระหว่างการปฏิบัติการภาคสนามเท่านั้น
อิ่ม ท้อง แต่ว่าอาจจะเปลืองน้ำหน่อยนะครับ กินหนึ่งแท่งนี้ก็อาจจะต้องกินน้ำเกือบหมดขวดนะครับแต่สามารถอยู่ได้ อย่างน้อยหนึ่งมื้อหรือบางคนเนี่ยกินข้าวน้อยเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ ก็จะเป็น ของที่ คิดว่าแทบทุก พื้นที่ในการปะทะเนี่ยจะเจอ